บ้านขับรถมาให้เขามากับหน้าจอที่ยิ่งใหญ่กูจะใส่จะใส่ยังไงเพื่อความที่ให้กว้างปุ๊บอันนี้ก็จะแคบลงถ่ายเสร็จปุ๊บก็จบ
มันคือแบบเชื่อมต่อโลก มันคือแบบ
ใช่ ผมไปกับผู้จัดการ
ยินดีต้อนรับค่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับนะฮะกลับเข้าสู่รายการ ผมไปกับผู้จัดการวันนี้ปั้นพาพี่สไปร์มางาน Samsung Galaxy Unpacked ครับผมเปิดตัวโทรศัพท์ใหม่ทั้งหมด สอง รุ่นได้แก่
วันนี้จะบอกว่าเราจะมา unpack กันนะคะ คือจะบอกว่าวันนี้ปูนปั้นบอกว่าปูนปั้นพาพี่ไปมาเหรอ
ใช่ วันนี้คุณปั้นพาพี่ไปมา
พี่ไปพามาหรือเปล่า คือจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีกล้องสองกล้องแยกกันเลย
ว้าว
เพราะว่ากล้องปั้นอาจจะอยู่ในห้องส่งอยู่หนึ่งห้องส่ง
ใช
พี่ไป่ ก็จะอยู่ห้องส่งของแฟนมีตติ้งของเตนิวจ้า
วันนี้มีทั้งหมดสองงานครับผม แต่ว่าที่ใช้แต่ว่าที่ใช้คำว่าปั้นพาพี่ไปมา
คือยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่าปั้นขับรถมาให้
เพราะ อ๋อ ส่วนพี่ไปบอกให้ปั้นมาเพราะว่าพี่ไปลงคิวให้
ใช่
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ผมไปกับผู้จัดการจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน
ยินดีต้อนรับนะครับผมพับพับยังไงภาพอย่างนี้ ภาพอย่างนี้ หรือภาพอย่างนี้ดีครับ ครับ
โอ้ย ยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะ อยู่กับสไปนะจ๊ะ
เข้าสู่ แล้วก็อยู่กับคุณป้านะครับ ที่งาน Samsung Galaxy Unpacked นะคร
อย่างเป็นทางการแล้ววันนี้คือเราอ่ะจะได้มาแบบเป็นครั้งแรก
ับ เป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะได้จับแบบว่าเปิดตัว Samsung Galaxy Z Flip แล้วก็ Z Fold ไฟว์ ใหม่นะครับ
เอ้ย เรามันลูกรักซัมซุง
นี่เราใช้เพราะว่าเครื่องที่ถ่ายอยู่แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ก็ใช้มือถือ Samsung ถ่ายโดยตลอดทุกคลิปเลยนะครับผม
เออคือจะบอกว่าเรามันสาวกซัมซุงอยู่แล้ว
ใช
และงานวัน่นี้คือพลาดไม่ได้ จะบอกทุกคนว่าความตื่นเต้นคือเราอ่ะจะมีการไลฟ์ที่ส่งตรงสัญญาณจากกรุงโซลประเทศเกาหลี
ใช่ เย่ยา
คือจะบอกว่าของเราอ่ะแม้ระยะห่างแค่ไหนอ่ะคือส่งตรงมาตรงนี้แล้วเราจะได้แบบ unpack ไปพร้อมกัน
ใช่ มันดู มันดูสด มันดูใหม่ มันดูร้อนแรง
เออ เอาเป็นว่าไปดูกันจ้ะ ยินดีต้อนรับจ้ะ
พับไหมพับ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 ยินดีต้อนรับ
ความตื่นเต้นหนึ่งถึงสิบ
ตอนนี้ให้แปดเพราะว่าจะต้องทำงานด้วย แล้วก็จะต้องพบปะผู้คนด้วยครับ ก็เลยให้แปดแต่ว่าคิดว่าน่าจะไปถึงสิบได้ ถ้าได้เจอเครื่อง
เออคิดว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง
ก็จะแบบฉันจะได้จับ
จะเจอ
เราจะได้เจอฟังก์ชันใหม่ๆ ความใหญ่ของหน้าจอข้างหน้า แล้วก็ความสามารถในการจะใช้ S Pen มีแบบ S Pen แปะอยู่ด้านหลังของ Z Fold ห้า นะฮะ
คือจะบอกว่าแกประหว่างการปิดอะระหว่างพับอะมันจะสนิทมากขึ้นเว้ย
ระหว่าง ใช่คือคือมันคือมันจะแบบจอมันแนบจออย่างนี้เลยมันจะ
สนิทมากขึ้น แล้วแต่ความแข็งแรงมันคือแบบที่สุด
คือมันทนทานอ่ะ มันมันทนทานมากขึ้น แล้วก็จอปิดสนิทมากขึ้นครับผม แล้วก็จอใหญ่มากขึ้น
แล้วคือแบบ จอนอกก็ใช้งานได้ด้วย
ใช่จอนอกก็ใช้งานได้
อยากเห็นแล้วอ่ะ ก็เตรียมตัวดู
เตรียมดูฮะ รับชมความหล่อไปก่อน ก่อนจะเปิดตัว เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หล่อปะครับ ไปพับกันครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงของซัมซุงของเตและนิวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะแบบมีชาวโพก้ามาเยอะมาก อันเนี้ยคือเมื่อกี้น้องปูนปั้นอะไปอยู่อีกหนึ่งโรงสไปอยู่ที่ห้องส่งตรงนี้ คือกิจกรรมตรงเนี้ยก็เยอะไม่แพ้กัน แล้วก็ความสวยของดิฉัน แล้วก็ขอบคุณไฟจากพี่ๆ นี่คือเบื้องหลังจริงๆเว้ย เดี๋ยวเจอกัน นี่ถ่ายทอดสดกันจริงๆนะ เดี๋ยวคุณเตคุณนิวนะคะ ก็จะน่ามาโรงนี้ของเรา
เราเราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับผมก็คือเรามานั่งข้างหน้ามากๆเลยแถวที่สองนี่งานกำลังจะเริ่มไลฟ์แล้วนะครับ อีกเพียงไม่กี่นาที
โหเสียงกรอบมากเนาะ
ทาดาปั้นได้มาแล้วนะครับ จบงานปุ๊บก็ได้ถือเลยเป็นคนแรก ดูดิทุกคน ยินดีต้อนรับครับ โอ้สีสันสดสวย แล้วก็พอมากับหน้าจอที่ยิ่งใหญ่ดูจะใส่จะใส่ยังไงเพื่อความเท่
เอ้ย
เราจะแบบนี้ก็เท่นะครับ นี่แต่ว่าเราเป็นคนขี้กลัว เราก็จะอย่างนี้ เพราะว่าเราก็จะได้โชว์ด้วย เพราะเราซื้อสีสีนี้มา
เออ
นี่นี่
อ่ะลองเซลฟี่ก่อนหนึ่งปุ่ม
ลองเซลฟี่ซะว่าอันนี้อันนี้กระจกเราก็จะถืออย่างนี้แล้วก็
อ่ะจัดไป
หนึ่งแชะนี่มาเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก แล้วเราก็อย่างนี้ จะเป็น hands-free selfie
อืมเอ้ย
นี่ แล้วรูปเราก็ดูตรงนี้ได้เลย นี่ใช่ว่าเล่นๆนะ เพราะว่ามันเป็นกล้องหลังด้วยทุกคนก็แบบ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันก็จะแบบจะตั้งอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่า
เดี๋ยวก่อนแล้วกันไม่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนละกันแล้วแบบอ๋อใช่มันเราก็มันแบ่งตรงนี้ได้สมมติว่าถ้าเราจะเป็นกล้องหน้าใช่ไหมครับมันตรงนี้ก็มันก็จะเป็นกล้องแล้วก็จะเห็นหน้าเรา
อืม
ด้านล่างตรงนี้มันก็จะเป็นแผงแบบควบคุมหรือว่าเราจะดูรูปอย่างนี้ มันก็จะขึ้นมาให้ดูเราก็กดตรงนี้ได้เลยสามสี่อุ้ยมันเยอะเกินมันเยอะเกิน เราไม่ต้องไปต่อคิวเพราะเราได้เครื่องมาในมือเลยครับ แต่ว่าเนื่องจากคุณป้าหนาอยากเล่นโพสมากๆเลย อาจจะไปดูโพสห้าเล็กน้อยโพสว่างแล้ว เราก็วางคู่กันอย่างนี้ไปเลย นี่เราแบบอยากอวด ว้าว เมื่อกี้แบบพับลงแล้วใช่ไหม นี่พับข้าง โจ๊ะ อุ้ยมัน มันเต็มตาจริงๆเลย แล้วรูปเราก็จะมาอยู่ในเครื่องส่วนกลางดังนั้นเราต้อง
ลบค่ะ
ลบครับผม มันพลุงพลังก็เลยแบบหาที่เก็บโทรศัพท์แต่ว่าอยากอวดเป็นคนขี้อวดบอกเล่นใหม่ ไปเข้างานกัน สีตรงทุกอย่าง ตรงทุกอย่างตรง ก็ตรง โต๊ะก็ยังตรง
เออ
ชอบใจใจหายใจหายใจไม่ทั่วท้องใจเย็นใจเย็นอ๋อนี่ไง เมื่อกี้ที่ติดไว้ว่าเราอ่ะ จะตั้งกล้องถ่ายใช่ไหมทุกคน เราก็ว่าอย่างงี้ เราก็อยู่ไกลๆ นี่ เมื่อกี้เห็นไหมว่าหน้าจอมันแบบมันซูมเอาขึ้นเพราะว่ามันเห็น เอ ไอ ตัวของซัมซุงอะครับ เราเซลฟี่สองคนอย่างนี้ก็จะปรับว่าให้กว้างปุ๊บอันนี้ก็จะแคบลง ถ่ายเสร็จปุ๊บก็ จบคนเห็นมันใหญ่แบบนี้นะ แต่พอแบบว่าเราจะเก็บใช่ปะเราก็แค่พับ โปะ กระเป๋ากางเกงยีนที่ทุกคนต้องรู้ว่ามันเล็กใช่ไหมทุกคนดูนี่นะ แล้วแนบเนียนเหมือนแบบไม่ได้ใส่อะไรไว้ในกระเป๋า มันแบบกระเป๋าเล็กน่ารักพร้อมกับโทรศัพท์ที่น่ารักสีก็น่ารัก ดีต่อใจไปหมด เราได้โทรหาเขาแล้วว่าเขาเลิกงานแล้วครับยังไงเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่เราได้มาไปเซอร์ไพรส์กับเขากันนะครับ
อะไร
นี่
เสร็จงานแล้วจ้ะ
อยาก ทำใจดีๆ
อะไร
เราจะมา flip โชว์
คืออะไร
เครื่องเล็กๆน่ารักขนาดนี้จะเป็นอะไรไปได้
เอาจริงๆอ่ะพี่อะดูแล้วเมื่อกี้นิดนึงเออ
ตรงนี้ใช่ไหมด้านหลังแต่ว่าคุณป้าได้จับก่อนพี่ไปคือปั้นออกโรงมาปุ๊บเขาไปดึงตัวมาเลยว่าคุณคุณปั้นครับนี้เลยแล้วก็ได้ถือเลยอวดด้วยนี่
ขอเซลฟี่เซลฟี่
เซลฟี่ใช่ไหม
ไม่พี่อยากใช้ อันนี้คือความจริงมันคือกล้องหน้าเลยปะ
ใช่มันคือกล้องหน้าเลยอย่างนี้เลยเราเป็นแบบว่า hands-free ด้วยอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ ซูมก็ได้นี่เพราะว่าเป็นกล้องหลังไง
มันคือกล้องหลังที่เรามาทำเป็นกล้องหน้า
ใช่ว่ามันคือกล้องหลัง ใช่เลยทุกคนนี่ดูรูปเช็ครูป
แบบรูปสวยมากแล้วแบบ quick share มานะเพราะว่าพี่ก็ใช้ซัมซุง
ได้เลยเดี๋ยว quick share ให้ ไวๆเลย quick share คือป้าน่ะเปิดไว้แล้วนี่เมื่อกี้นี้เพื่อต้องการแชร์รูปใช่ไหมก็กดตรงนี้แล้วก็ลากโป๊ะโป๊ะ
แต่เครื่องพี่สไปโดเซ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่
มาแล้ว มาแล้วจ้ะ
เรียบร้อยพอเรียบร้อยปุ๊บดูนี่ทุกคน
เรียบร้อย
จบเก็บ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวแล้วเราก็ไปใช้ชีวิตต่ออันสะดวกสบายของเราได้เลยนะครับห้าสี่สามสอง action นี
นี่ตี slate เอ่งเหรอ
เราตี slate เองเราโฮ slate แบบตัวโป๊ะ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 นี่
คือวันเนี้ยมันคือ Samsung Unpacked ที่เรียกว่าแบบตื่นตาตื่นใจมาก ระยะทางจากโซลมาถึงแบบกรุงเทพอ่ะ
ใช่
มันคือแบบเชื่อมต่อโลก มันคือแบบ
ใช่ ใช่ใช่ไหมล่ะ
อยากได้อ่ะ
นี่เราก็อวดเลยเราก็อย่างนี้เลยเราคุยกันแต่ว่าเราคุยกันแบบนี้นะ
คือไปทำพิธีกรวันนี้ไปทำพิธีกรเตนิวมา แล้วก็ไม่ได้ถ่ายฟุตอะไรไว้มาก เพราะว่าทำพิธีกรอยู่ แล้วคือแยกโรงกันก็เลยโรงของเตนิวอ่ะก็อาจจะไม่ได้มีอะไรไว้มากนะ แต่จะบอกว่าแบบปูนปั้นล้ำหน้ามาก คือทำทุกอย่างที่บอกว่าอยากจะทำไปหมดแล้วตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ เก่งว่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเห็นเราทั้งสองคนนะคะผู้จัดการแล้วก็ศิลปินไป hang out กันแบบนี้ ไป Unpack กันแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณปั้น
รอดูคอนเทนต์ต่อไปว่าคอนเทนต์จะเป็นอะไรนะครับผมฝากติดตามด้วยนะคะกับรายการผมไปกับผู้จัดการทางช่อง Deep End Entertainment นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่ากลับบ้านปลอดภัยนอนหลับฝันดีและยินดีต้อนพับค่ะไป
บ๊ายบาย
ต้องพับทำพับพับ
เพราะว่าเป็นรักแรกพับ
บอกแล้วว่า เรามันลูกรักซัมซุง
เออฉ่ำ
เราปล่อยทุก keyword
จบ